เก็บข้าวที่เราไม่ได้ปลูกไม่ได้หว่านเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้นะ Kaikhan Banthung กะจะพาทุกๆคนมา เก็บข้าวไว้ถ้ากินเนาะค่ะเนาะ กะสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนเนาะค่ะเนาะ Kaikhan Banthung Kaikhan Banthung กับโคกหนองนาเนาะค่ะ กะมื้อนี้นะ Kaikhan Banthung กะจะมาเก็บข้าว ที่เฮาบ่ได้ปลูกนะ Kaikhan Banthung นะบ่ได้ปลูกแล้วก็บ่ได้หว่านนะ เพราะว่า Kaikhan Banthung น่ะ ถมที่เนาะ จกสะถมที่ขึ้นมาเฮ็ดโคกหนองนานี่ล่ะเสร็จแล้วก็ ข้าวพวกนี้น่ะก็จะมากับดินน่ะนะกับดินกับแมคโครที่เขาเอาดินมาถมให้เฮาน่ะนะก็จะมีเมล็ดข้าวมานำเนาะค่ะเนาะ ซึ่ง พอฝนตกมานี่ข้าวพวกนี้ก็จะออกเป็นรวงเป็นหยังให้เฮาเนาะค่ะเนาะ สำหรับข้าวที่ Kaikhan Banthung เก็บมื้อนี้นะเป็นข้าวที่ ที่มันเกิดขึ้นเองเนาะค่ะเนาะนี่นะ ปีนี้นะเป็นปีแรกของ ของ Kaikhan Banthung เนาะที่ บ่ได้บ่ได้หว่านข้าวนะบ่ได้หว่านข้าวบ่ได้บ่ได้ดำนานะปีนี้นะ หมายหมายความว่าบริเวณนี้นะหมายความว่าบริเวณที่เฮาเก็บอยู่นี่ก็คือเป็นข้าวที่เฮาบ่ได้ปลูกบ่ได้หว่านเนาะเป็นข้าวที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ พอมันเริ่มสุกแล้วเฮาก็เก็บไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะสำหรับเรื่องอาหารการกินเรื่องข้าวนี่มันเป็นอาหารหลักเนาะ เพราะฉะนั้นนะเฮาก็ เก็บไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่นะ ยังงามเลยล่ะ ข้าวนี่ก็จะเป็นข้าวผสมเนาะค่ะเนาะบางที่ก็จะมี ข้าวเหนียวแน่บางที่ก็มีข้าวเจ้านะข้าวเจ้าก็จะมีหลายพันธุ์แหละอยู่นี่จะเป็นข้าวกอขอเป็นข้าวมะลิจังซี่นะเพราะว่าเฮาบ่ได้เลือกพันธุ์เนาะค่ะเนาะเป็นข้าวที่เกิดขึ้นตาม ตามธรรมชาติตามดินนั่นล่ะเพราะว่า อย่างที่ Kaikhan Banthung บอกแล้วว่า Kaikhan Banthung น่ะ บ่ได้หว่านข้าวเนาะก็คือพื้นที่บริเวณนี้น่ะ เป็นที่เฮาถมขึ้นมาใหม่เนาะแล้วทีนี้ เม็ดข้าวก็มาตามตามดินนั่นล่ะตาม แมคโครตามดินที่เพิ่นเอาดินมา มาให้เฮานั่นล่ะ เฮาก็เก็บไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเรื่อง เรื่องข้าวน่ะมันเป็นอาหารหลักนะมันเป็นอาหารหลัก สำหรับไอ้ ชีวิตของเฮาเนาะค่ะเนาะเพราะฉะนั้นน่ะ พอมันเกิดขึ้นมาแล้วเฮาก็เก็บไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ นี่นะ สำหรับข้าวที่เฮาบ่ได้ปลูกเนาะค่ะเนาะเฮาบ่ได้ปลูกเฮาบ่ได้หว่านเนาะค่ะ ซึ่งไก่ขันบ้านทุ่งกะ จะเก็บอยู่ประมาณ สองถึงสาม รอบนะ ตอนแรกๆเลยเฮามาเก็บเอานี่เฮาก็เก็บเอาไอ้อันที่มันสุกก่อนเนาะค่ะเนาะ อันใดมันสุกนะ ฮวงใดมันสุกนะ เฮาก็เก็บก่อนเนาะ แล้วรวงใดยังบ่ทันสุกนี่เฮาก็ปล่อยไว้ก่อนเนาะค่ะ เฮามาเก็บเอาทีหลังน่ะ ด้วยไอ้ระยะเวลาก็ห่างกันประมาณสิบห้าวันนะเฮาก็มาเก็บอีกทีนึงเนาะ เริ่มทยอยเก็บเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า ข้าวมันหลายอยู่นะ ข้าวมันหลายเฮาก็เริ่มทยอยเก็บเอาเนาะค่ะเนาะ ทยอยเก็บไว้นั่นล่ะ ขนาดว่าขนาดว่าไก่ขันบ่ได้ปลูกบ่ได้หว่านเด้นี่ ก็ยังขึ้นมาให้เฮาได้กินได้พอปานนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวปีหน้าเฮาก็จะเริ่มต้นใหม่เนาะค่ะเนาะเฮาก็จะเริ่มต้นปลูกจะเริ่มต้น ต้นแบบว่า เฮ็ดนาข้าวในสวนนี่ล่ะเอาไว้ปีหน้าเนาะเอาไว้ปีหน้าเดี๋ยวไก่ขันบ้านทุ่งจะทดลองเฮ็ดเนาะก็คือปลูกข้าวในสวนนี่แหละก็คือปลูกไปตาม ตามต้นกล้วยต้นอะไรนี่แหละมันขึ้นนะมันขึ้นขนาดเราไม่ได้ปลูกมันขึ้นเองมันก็ยังขึ้นน่ะ ปีหน้าเนาะปีหน้าไก่ขันบ้านทุ่งจะเริ่มเฮ็ดนาในในสวนเนาะค่ะเนาะ ปลูกข้าวไว้เนาะค่ะ แต่ว่าสำหรับปีนี้นี่เฮามาเก็บก่อนเนาะ เฮามาเก็บข้าวก่อนเนาะ ข้าวที่เราไม่ได้หว่านข้าวที่เราไม่ได้ปลูกนะเนี่ย ด้วยความเสียดายเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเฮากะเก็บไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ มันงามนะเว้าถึงว่ามันงามนะขนาดว่าเฮาบ่ได้ปลูกเฮาบ่ได้หว่านเฮาบ่ได้ใส่ปุ๋ยนะ มันก็ยัง ออกรวงงามให้เฮาได้กินเนาะ เดี๋ยวเฮาเริ่มต้นใหม่น่ะปีหน้าไก่ขันบ้านทุ่งเริ่มต้นใหม่น่ะจะปลูกข้าวในบริเวณนี้ล่ะตามพื้นดินโล่งๆพื้นดินว่างๆนี่ล่ะตามฮั้วตามสวนเฮานี่ล่ะ ปลูกไปเลยเนาะ ก็เป็นการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาผสมผสานกันไปนั่นล่ะ ไก่ขันบ้านทุ่งก็ เฮ็ดโคกหนองนามานี่ก็ สองปีสองปีแล้วเนาะสองปีแล้วล่ะเพราะว่าเฮาก็จัดสรรปันส่วนพื้นดิน เฮ็ดไร่เฮ็ดนานำแหน่ปลูกผักปลูกหญ้านำแหน่เนาะเฮ็ดสวนปลูกไม้ยืนต้นจั่งซี้นะ ปลูกผักปลูกหยังไปจั่งซี้ล่ะก็คือเฮามาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินในที่ของเฮาเนาะค่ะเนาะ เลี้ยงปูเลี้ยงปลาเลี้ยงหอย ขุดสระเลี้ยงปลาเลี้ยงหอยไปเนาะค่ะเนาะไก่ขันบ้านทุ่งมาเฮ็ดโคกหนองนานี่ก็เพื่อที่ว่า เราจะได้มีอยู่มีกินเนาะเฮาก็มาตุนเสบียงตุนอาหารในที่ของตัวเองเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งทุกวันนี้นะมันเข้ายุค ข้าวยากหมากแพงเนาะมันเข้ายุคแบบว่าฝืดเคืองน่ะ มันทำมาหากินลำบากเนาะข้าว ข้าวก็สิแพงไปหน้าจั่งซี้นะเรื่องอาหารการกินภาวะโลกร้อนจั่งซี้น่ะ มันสิเฮ็ดให้เราฝืดเคืองไปหน้าเนาะเพราะฉะนั้นน่ะ ไก่ขันบ้านทุ่งถึงตัดสินใจมาเฮ็ดโคกหนองนาเนาะค่ะเนาะก็คือว่าเราต้อง สะสมอาหารผลิตอาหารอยู่ในที่ของเราเนาะ เราต้องพึ่งพาตัวเองเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง การที่เรามาเฮ็ดโคกหนองนานี่หมายความว่า เราก็เตรียมพร้อมตุนเสบียงตุนอาหารไว้ในที่ของตัวเองเนาะค่ะเนาะ ถึงเกิดวิกฤตขึ้นมานะถึงยามข้าวยากหมากแพงถึงยามเกิดวิกฤตมานี่เราก็ เราก็มีอยู่มีกินน่ะเนี่ยบ่อปลาของไก่ขันบ้านทุ่งเนาะค่ะเนาะ ก็จะมีปลามีหอยนะที่อยู่ในบ่อนี่น่ะ หอยจุบหอย เชอรี่นี่ล่ะ หอยเชอรี่นี่เราบ่ได้เลี้ยงดอกกะก็คือมันมีตามธรรมชาติของมันแล้วเนาะ หอยจุบนี่ไก่ขันบ้านทุ่งก็เอามาปล่อยตามสระตามคลองนี่หลายหลายนะเอามาปล่อยเป็นสิบโลยี่สิบโลน่ะ ก็คือปล่อยไปก่อนเนาะ ปล่อยตามสระตามคลองนั่นล่ะ แล้วก็ปล่อยปลาไปเนาะค่ะเนาะปลาก็เริ่มโตใหญ่แล้วเนาะค่ะ สำหรับโคกหนองนาของไก่ขันบ้านทุ่งนะก็ผ่านมาสองปีแล้วเนาะค่ะเนาะก็เห็นเป็นรูปเป็นร่างแล้วล่ะได้อยู่ได้กินแล้วเนาะค่ะเนาะสำหรับมื้อนี้ไก่ขันบ้านทุ่งก็พามาเก็บรวงข้าว ที่เฮาบ่ได้ปลูกที่เฮาบ่ได้หว่านเนาะ ไม่ได้ปลูกไม่ได้หว่านไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะสำหรับรวงข้าวที่ไก่ขันบ้านทุ่งเก็บอยู่นี่นะ เป็นรวงข้าวที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติอย่างที่ไก่ขันบ้านทุ่ง อธิบายมานั่นล่ะ เฮาเก็บไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ ไก่ขันบ้านทุ่งก็เก็บสามรอบเนาะก็คือ เลือกเก็บเอารวงที่มันสุกก่อนเนาะค่ะเนาะแล้วก็ผ่านไปอีกประมาณสิบห้าวันเนี่ยเฮาก็มาเก็บอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ผ่านไปอีกสิบห้าวันนี้เฮาก็เก็บอีกครั้งหนึ่งเนาะก็หมายความว่าไก่ขันบ้านทุ่งน่ะเก็บอยู่สามรอบเนาะค่ะเนาะ สำหรับเก็บข้าวตรงนี้นะ นี่นะ ยังงามเลยล่ะข้าวที่ไม่ได้ปลูกข้าวที่ไม่ได้หว่านเนี่ย เนี่ย เสียดายเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องถ้าแม่นว่าบ่เก็บเอาก็ ก็เสียดายน่ะ เพราะว่ามันเป็นรวงเป็นหยังออกมาให้ ให้เห็นแล้วเนาะ เป็นเม็ดเป็นหยังออกมาให้เห็นแล้วนี่เฮาก็เสียดายเนาะเฮาก็เก็บเอาเนาะค่ะเนาะซึ่งก็ได้ ได้หลายนะถือว่าได้หลายนะสำหรับ ไอ้ เก็บรวงข้าวเนี่ย เพราะว่าจะเกิดขึ้นทั่วไปเลยนะ เกิดขึ้นตามไอ้ ตามต้นกล้วย ตามต้นไม้ ตาม ตามหญ้า ตามหยังนี่ล่ะ สำหรับข้าวที่เฮาเก็บนี่เนาะ อยู่ในพื้นที่ที่ไก่ขันบ้านทุ่งเฮ็ดสวนนี่ล่ะ เฮ็ดโคกหนองนานี่ล่ะ ที่เฮาปลูก ปลูกผลไม้ไปน่ะเนาะ ปลูกเงาะ ปลูกทุเรียนแหน่ ปลูกกล้วย ปลูกกระท้อน ปลูกน้อยนา ปลูกสารพัดปลูกนั่นล่ะ แล้วทีนี้ข้าวพวกนี้ก็ จะ เกิดขึ้นมา ตามธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ เฮาก็เก็บไว้ก่อนแหละ เพราะว่าข้าวนี่มันเป็นอาหารหลักเนาะ เป็นอาหารหลัก เป็น เป็นอาหารหลักของเฮาน่ะ ก็คือว่าจั่งใดเฮาก็ต้องเก็บไว้ก่อนเนาะ ตุนเสบียงไว้ก่อนน่ะ พูดง่ายๆก็คือตุนเสบียงไว้ก่อนน่ะ ถ้ามีก็ต้องเก็บไว้อย่างนี้นะ ไก่ขันบ้านทุ่งก็เฮ็ดนานะ บ่แม่นว่าบ่เฮ็ดนานะ แต่ว่า แต่ว่านาที่ไก่ขันบ้านทุ่งเฮ็ดน่ะ ที่ว่าแบ่งนาไว้เฮ็ดนี่ประมาณห้าไร่ เจ็ดไร่นี่ล่ะ เพราะว่า อันนั้นน่ะเฮาใช้รถเกี่ยวเอาเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าสำหรับบริเวณนี้น่ะ ที่ไก่ขันบ้านทุ่งมาเก็บนี่ก็คือว่ามันใช้รถเกี่ยวบ่ได้เนาะ เพราะว่า มันเกิดขึ้น ตามสวนของเฮาน่ะ ตามต้นกล้วย ตามต้นไม้ ตามต้น ต้นลำไย ต้นเงาะจั่งซี้นะ มันเกิดขึ้นเองน่ะ เฮาก็ทยอยมาเก็บเอาเนาะค่ะเนาะ ไก่ขันบ้านทุ่งเฮ็ดโคกหนองนานี่ประมาณยี่สิบกว่าไร่เนาะค่ะเนาะ ยี่สิบกว่าไร่นี่เฮาก็จัดสรรปันส่วนเฮ็ดบ่อปลา เฮ็ดคลองน้ำ เอาไว้ปลูกข้าว ปลูก ไม้ยืนต้น ปลูกผักปลูกหญ้าไปนั่นล่ะ เฮาก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไปเนาะค่ะเนาะ นี่ มีแต่รวงใหญ่ๆ มีแต่รวงงามๆนะ ขนาดว่าเฮาบ่ได้ปลูกบ่ได้ดูแลนะ ไม่ได้ใส่ปุ๋ย ไม่ได้ปลูก ไม่ได้ดูแลน่ะ เกิดขึ้นมาตามธรรมชาตินะ มีแต่รวงใหญ่ๆน่ะ นี่เนาะ เฮาก็ ตากไว้ก่อนแหละ เพราะว่าข้าวมันยังบ่แห้งเนาะค่ะเนาะ มันยังบ่แห้งนี่เฮาก็ เก็บมานี่เฮาก็ตากไว้ก่อนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง นี่ เป็นข้าวที่เราไม่ได้ปลูกนะ ข้าวที่เราไม่ได้ ไม่ได้ปลูก ไม่ได้หว่าน ไม่ได้ใส่ปุ๋ยนี่แหละเนี่ย ไก่ขันบ้านทุ่งเก็บมานี่ก็เก็บมาก็เอามาตากไว้เนาะ เอามาตากไว้ก่อนเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง กะเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะ สะสมอาหารในที่ของตัวเองเนาะค่ะเนาะ เฮากะมาเฮ็ดโคกหนองนานี่ล่ะ ไก่ขันบ้านทุ่งกะเฮ็ดโคกหนองนานี่ล่ะ สะสมอาหารในที่ตัวเองเนาะ กะมารอลุ้นกันเนาะค่ะเนาะ ว่าผ่านไปอีกสองปี สามปี สี่ปีข้างหน้าน่ะ จะเห็นผลลัพธ์ส่ำใดเนาะค่ะเนาะ เฮากะมารอลุ้นกันเนาะค่ะ รอลุ้นกันในอนาคตเนาะ